สวัสดีครับ ผมก็จะพาทุกคนมาชมวัตถุมงคลอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นเต่าจิ๋วรับทรัพย์ เป็นรุ่นเต่าจิ๋วรับทรัพย์ ของหลวงปู่แสงปสันโน นะครับ ก็หลวงปู่แสงก็ ท่านก็จะชอบ ทำในเรื่องเต่าอยู่แล้วครับ นะครับ ข้างในก็จะเป็นเต่า เต่าเล็กเต่าจิ๋วเต่าน้อยครับ ข้างใน ก็ตัวนี้ก็เป็น น่าจะเป็นเหรียญ เนื้อทองทิพย์ลงยา ครับ ก็ ตรงกลางก็จะเป็น พระสังกัจจายหรือว่าพระมหากัจจายนะครับ นั่งอยู่เนี่ย นั่งอยู่ตรงกลางเต่าแล้วก็เป็นอักขระยันต์ล้อมรอบ ครับ ดูสวยนะครับเล็ก กระทัดรัดดี ส่วนข้างหลังก็จะเป็นยันแล้วก็ เขียนไว้ว่าหลวงปู่แสง ครับ ก็จะเป็นการรันโค้ด ต่อโค้ดแล้วก็ต่อโค้ดหมายเลขไว้ด้วย ตัวนี้ก็เป็นโค้ดหมายเลข 375 ตรงนี้ 375 เป็นเต่าจิ๋ว เหมาะสำหรับ คนที่ชอบห้อยพระเล็กๆโดยเฉพาะ ผู้หญิงและเด็กนะครับ สำหรับเต่ารุ่นนี้ ขนาด เล็ก กระทัดรัด เบา นะครับ